ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอไม่มีการโหวตเอริกเทนฮากลั่นตนจะเลือกกัปตันทีมเอง เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าตนจะเป็นคนตัดสินใจเลือกกัปตันทีมเองไม่มีการเปิดให้นักเตะเป็นคนเลือกแน่นอนปัจจุบันแฮร์รี่แม็กควายคือเจ้าของปลอกแขนกัปตันทีมของแมนยูไนเต็ดแต่ตลอดช่วงที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยได้ลงเล่นมากเท่าไหร่จนทำให้บรูโน่ เฟร์นันเดสมักจะได้เป็นกัปตันทีมเมื่อถึงวันที่ลงแข่งขัน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวลือว่าแม็กควายจะโดนถอดออกจากการเป็นกัปตันทีมเบอร์หนึ่งแบบถาวรด้วย หลังโดนถามว่าเขาจะปล่อยให้นักเตะได้โหวตว่าใครจะเป็นกัปตันทีมในฤดูกาลใหม่หรือไม่แล้วนั้นเทนฮากก็ตอบว่าไม่ผมจะไม่ปล่อยให้คนในห้องแต่งตัวทำการโหวตในเรื่องนี้มันจะขึ้นอยู่กับผมเอง กุนซือชาวดัตช์บอกได้ว่าดีนเฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูชาวอังกฤษอาจจะได้เป็นตัวจริงให้กับแมนเต็ดถ้าหากพวกเขาไม่ได้ตัวอองเดโอนาน่ามาร่วมทัพแน่นอนว่าเขาจะเป็นตัวเลือกให้กับเราได้ผมตามดูฟอร์มของเขาตลอดช่วงฤดูกาลก่อนที่ไปเล่นแบบยืมตัวกับ Nottingham Forest ดาวรุ่งเด่นแต่จุดๆๆสิ่งที่อยากบอกหลังแมนยูอุ่นอัดลีดเปิดตัวเมสันเมาท์ขอขอบคุณบทความจากบอบู แมนยูเต็ดอุ่นเครื่องเป็นเกมแรกในช่วงปรีซีซั่นโดยแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองชุดครึ่งแรกและครึ่งหลังก่อนมีชัยเหนือคู่แข่งเก่าอย่างลีดยูไนเต็ดด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ และต่อไปคือสิ่งที่ผู้ชมทางบ้านอย่างผมอยากจะบอก หนึ่ง ฟอร์มโดยรวมของทั้งผู้เล่นสองชุดทั้งชุดผู้ใหญ่และชุดเด็กถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวแม้จะยังวัดอะไรไม่ได้มากเพราะมันก็แค่อุ่นแข้งแต่ก็เล่นกันเป็นระบบดีนะ สูตร สี่ สาม สาม ของทีมชุดแรกชอบตรงที่แดนกลางแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนคือดาวรุ่งอย่างคอบบี้ไมนูปักหลักเป็นตัวรับเมสันเมาส์เป็นตัวเชื่อมเกมพลางสร้างสรรค์เกมรุกไปด้วยโดยมีเจ้าหนูฮันนิบาลเมดบรีเป็นหน้าต่ำที่ลีลาดุดันและหนักหน่วง การรับส่งบอลแม่นยำประสานงานกันไหลลื่นแล้วยังมีบีบสูงแล้วพุ่งเข้าแย่งบอลอย่างรวดเร็ววิ่งพล่านและแสดงความทุ่มเทให้เอริกเทนฮากเห็น สอง ผมจับตาดูเมสันเมาส์เป็นพิเศษในฐานะผู้เล่นใหม่แถมสวมใส่หมายเลขเจ็ดพบว่าเขาเล่นในตำแหน่งหมายเลขแปดเหมือนคริสเตียนเอริกเซนนั่นแหละนอกจากนี้ยังรับเหมาลูกตั้งเตะพยายามขับเคลื่อนเกมไปข้างหน้ามากกว่าเล่นแบบรัดกุมโดยผ่านบอลสวยๆให้เห็นเป็นระยะ เรียกว่าเปิดตัวได้อย่างน่าพอใจ สาม เจดอน ซานโชถูกจับไปเล่นเป็นหัวหอกซะอย่างนั้น บทบาทประมาณ false nine และน่าจะยิงประตูได้ในจังหวะหนึ่งที่อามัด ดิยัลโล่จ่ายบอลมาให้แบบมึงสับไก่ได้เลย ดูแล้วยังต้องปรับตัวต่อไปขณะที่นักเตะใหม่อย่างเมสันเมาส์กลับเล่นได้เลยไม่ต้องปรับตัวฮ่าฮ่าฮ่า สี่ ชุดผู้ใหญ่รูปเกมเหนือกว่าแต่ยิงประตูไม่ได้ ขณะที่ชุดลูกกรอขนองก็เล่นกันด้วยความหื่นกระหายสุดๆ แถมกระซวกตะข่ายได้ถึงสองดอก ขอบอกว่ายิงดีทั้งสองดอก ดาวเด่นคือกองหน้ากึ่งปีกขวาวัย ยี่สิบ ชาวฝรั่งเศส นามโนอาร์มเอเมรอง ที่ทั้งยิงประตูได้และแอสซิสต์ นอกจากเจ้าหนูคนนี้แล้วยังมีเยาวรุ่นอีกหลายตัวที่น่าจับตามอง แต่ก็อยากบอกว่าอย่าคาดหวังอะไรมาก เพราะมันก็แค่เกมอุ่นเครื่องเหมือนปรีซีซั่นที่แล้วที่ซิดางอิกบาวกับชาลีซาเวตโชว์ฟอร์มได้ใช้ไหลแล้ว ไม่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกสักนัดนั่นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า ห้า ถ้ายังซื้อดาวเตะใหม่มาเสริมเกมรุกไม่ได้ หรือไม่คิดจะซื้อกองกลางแล้ว ผมอยากให้เก็บผู้เล่นอย่างอามาด ดิยัลโล่กับฮานิบาลเมดบรีเอาไว้ใช้งานเองนะครับ ไม่ต้องปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวหรอก เพราะดูทรงแล้วน่าจะพอเป็นอะไรที่มีความแปลกใหม่บ้าง bonus track เวลาส่งลูกคืนหลังผู้รักษาประตูใช้เท้าได้ไม่น่าเกลียดทั้งสองคนเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีดราม่า แมนยูเผยไร้ชื่อเฟร็ดเพราะอยากเซฟร่างกาย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าสาเหตุที่เฟร็ดไม่มีชื่อในเกมอุ่นเครื่องนัดที่ชนะลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อวันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นเพียงมาตรการป้องกันไว้ก่อนเท่านั้น เพื่อที่เฟร็ดจะได้ไม่เจ็บจากการเพิ่งกลับมาซ้อมกับทีม ดาวเตะชาวบราซิเลียนถือเป็นนักเตะคนโปรดคนหนึ่งของเอริกเทนฮาก หลังจากฤดูกาลก่อนเขาได้ลงเล่นถึง ห้าสิบหก นัดในทุกรายการ อย่างไรก็ตามพักหลังมานี้เริ่มมีกระแสข่าวลือว่าเขาอาจจะย้ายออกจากทีมภายหลังแมนยูไนเต็ดได้ตัวเมสันเมาท์มาร่วมทัพ โดยฟูแล่มคือทีมที่มีข่าวกับเจ้าตัวหนักที่สุด ทั้งนี้เดิมทีเฟร็ดเป็นหนึ่งในขุนพลแมนยูไนเต็ดชุดที่เดินทางไปเล่นเกมอุ่นเกือกกับลีดส์ที่ประเทศนอร์เวย์ด้วย แต่เขากลับไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรอง จนทำให้บางคนตั้งประเด็นว่ามันเกี่ยวข้องกับอนาคตของเจ้าตัวหรือไม่ การที่เฟร็ดไม่ติดทีมมันเป็นเพียงมาตรการเกี่ยวกับการป้องกันไว้ก่อน เพราะเขากำลังอยู่ระหว่างการจัดการกับปริมาณการทำงานของเขา หลังเขาเพิ่งกลับมาซ้อมที่แคริงตันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ส่วนหนึ่งในแถลงการของแมนยูไนเต็ดระบุ สามทีมพรีเมียร์ลีกเล็งเจ้าเฟลิกซ์เจ้าตัวล็อกสเปคต้องไปแชมเปี้ยนลีก แมนยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และแอสตันวิลล่ากำลังให้ความสนใจที่จะเอาเจ้าเฟลิกซ์ดาวเตะอาเลติโกมาดริดไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานของ เอ บี ซี สื่อของประเทศสเปน เฟลิกซ์ตกเป็นข่าวว่าผิดใจกับดิเอโก้ ซิเมโอเน่เทรนเนอร์ของทีมมาพักใหญ่แล้ว โดยช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลก่อนเขาก็โดนปล่อยไปเล่นแบบยืมตัวกับเชลซี แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ต้องกลับมาอยู่กับตราหมีหลังจากไม่มีการทำดีลย้ายทีมแบบถาวร สื่อเจ้าเดิมเสริมว่าเฟลิกซ์อยากจะเล่นในลีกสูงสุดของอังกฤษต่อไป และเขาก็ต้องการอยู่กับทีมที่จะทำให้ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ด้วย ซึ่งหากเป็นอย่างนั้นวิลล่าก็อาจจะหมดหวัง เพราะพวกเขาได้เล่นรายการยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก แฟนผีจับตาเดียวโอนาน่าอาจรู้เรื่องพฤหัสนี้ ฟาบริโซ โรมาโนรายงานว่าการย้ายทีมของอองเดโอนาน่าไปยังโอลด์แทรฟฟอร์ดมาถึงจุดสำคัญที่อาจจะเกิดขึ้นภายในวันพฤหัสบดีนี้ การเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอินเตอร์มิลานกรณีโอนาน่าดำเนินมาถึงช่วงเวลาสำคัญ โดยทางโรมาโนเผยความคืบหน้าตลอดว่าน่าจะได้ความชัดเจนไม่เกินวันพฤหัสบดีนี้ ล่าสุดเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานักข่าวดังชาวอิตาเลียนรายงานเพิ่มเติมว่าวันพฤหัสบดีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับการหารือระหว่างปีศาจแดงและอินเตอร์มิลาน ซึ่งอาจจะเป็นตัวกำหนดหรือทำให้การย้ายทีมของมือกาวชาวแคเมรูนเกิดขึ้น การพูดคุยเมื่อวันพุธที่ผ่านมายังคงจบลงด้วยดีและมองว่ามีโอกาสที่จะทำให้ทุกฝ่ายสมปรารถนา แม้มีบางช่วงที่บรรยากาศตึงเครียด หลังจากนี้จึงเป็นช่วงเวลาสำคัญ โดยทางโรมาโนระบุระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อจากนี้ สามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีตามเวลาไทยที่โรมาโนทวีตข้อความ จะเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับการย้ายทีมของผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ในส่วนโอนาน่าไม่มีปัญหาในการร่วมงานกับแมนยูไนเต็ดเพราะก่อนหน้านี้สื่ออิตาลีลงข่าวตัวแทนนักเตะผ่านข้อตกลงสัญญาส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ปิดโอกาสให้ดีนเฮนเดอร์สันก้าวมาเป็นมือหนึ่งในฤดูกาลหน้า หากพวกเขาตกลงค่าตัวกับอินเตอร์มิลานสำหรับอันเดโอนาน่าไม่ได้ ตามรายงานของเดลิเมล อินเตอร์ยืนกรานค่าตัวในด่านชาวแคเมรูนไว้ที่ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ แต่แมนยูไนเต็ดไม่อยากจ่ายเกิน สี่สิบสาม ล้านปอนด์ในขณะที่พวกเขามองหาตัวแทนของดาบิดเดยา เฮนเดอร์สันตกเป็นข่าวย้ายไปนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์หลังจากเล่นให้ทัพเจ้าป่าแบบยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่เอริกเทนฮากยังไม่อยากขายตอนนี้ เมื่อถูกถามว่าเฮนเดอร์สันยังเป็นตัวเลือกของทีมอยู่หรือไม่ เทนฮากตอบหลังเกมชนะลีดส์ยูไนเต็ด สองต่อศูนย์ ว่า แน่นอนผมติดตามดูเขาตลอดทั้งฤดูกาล ผู้รักษาประตูเป็นตำแหน่งสำคัญ แต่ผมแฮปปี้กับผู้เล่นที่เรามีในตอนนี้ เนื่องจากข้อจำกัด Financial Fair Play งบเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ของแมนยูไนเต็ดจึงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ และพวกเขาใช้เงินไปแล้ว หกสิบ ล้านปอนด์หลังคว้าตัวเมสันเมาท์ และตอนนี้ยังต้องการกองหน้ากับผู้รักษาประตูรายใหม่ โอนาน่าเคยร่วมงานกับเทนฮากเป็นเวลา ห้า ปีที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม และเขาเป็นเป้าหลักของผู้จัดการทีมชาวดัตช์ส่วนหนึ่งเนื่องจากความสามารถในการใช้เท้าบิวอัพจากแดนหลัง แมนยูไนเต็ดปล่อยตัวเดคาซึ่งอยู่รับใช้สโมสรยาวนาน สิบสอง ปี หลังจากตกลงสัญญาฉบับใหม่ไม่ลงตัว แมนยูทำเซอร์ไพรส์สนดึงกองหลังเรอัลมาดริดเติมแกร่งแนวรับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอันโตนิโอ รูดิเกอร์กองหลังของเรอัลมาดริดตามรายงานของฟุตบอลลอนดอน รูดิเกอร์ย้ายจากเชลซีเข้าร่วมทีมเรอัลมาดริดเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่เขาอาจกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในซัมเมอร์นี้ เซ็นเตอร์แบ็กวัย สามสิบ ปีลงเล่น สามสิบสาม นัดในลาลิก้าเมื่อซีซั่นที่เพิ่งผ่านมา โดยลงเป็นตัวจริง ยี่สิบหก นัด ล่าสุดมีการระบุว่าแมนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับรูดิเกอร์ในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากเอริกเทนฮากอยากจะเสริมความแข็งแกร่งไว้ ต่อกรคู่แข่งในฤดูกาลหน้า รูดิเกอร์ยังเหลือสัญญาในถิ่นซานติโกเบร์นาเบวจนถึงปี สองพันยี่สิบหก และปีศาจแดงจะต้องยื่นข้อเสนอที่เหมาะสมเพื่อโน้มน้าวให้เรอัลมาดริดยอมปล่อยนักเตะ นอกจากนี้ปีศาจแดงยินดีมอบค่าเหนื่อยที่สูงให้รูดิเกอร์มากกว่าที่เขาได้รับปัจจุบันกับต้นสังกัดเช่นกัน แมนยูระวังสื่อชื่อดังเผยบาเยิร์นเตรียมโดดร่วมวงแย่งคว้ากองกลางฟิออเรนติน่าสกายเยอรมนีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฝ้าติดตามสถานการณ์ของโซเฟียนอัมราบัตกองกลางของฟิออเรนติน่าอย่างใกล้ชิด ตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากนักแต่คาดว่าแมนยูไนเต็ดจะเริ่มเปิดฉากการเจรจาดึงตัวมิดฟิลด์ชาวโมร็อกโกในเร็วๆนี้ อัมราบัตยังเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของไบเยิร์นมิวนิกเช่นกันแต่ก็ยังไม่มีเป็นรูปธรรมในขั้นตอนนี้ ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีช่วยทีมของวีเซนโซ อิตาเลียโนผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศโคปาอิตาเลียและยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ฟิออเรนติน่ายืนกรานไม่ขายนักเตะสำคัญแต่ตอนนี้พวกเขาอาจยอมปล่อยอัมราบัตด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ แม้เซ็นสัญญากับเมสันเมาท์เข้าร่วมทีมมาแล้วด้วยค่าตัวรวม หกสิบ ล้านปอนด์แต่เอริกเทนฮากอยากได้มิดฟิลด์ตัวรับเข้ามาเพิ่มเพื่อ rotation กับกาเซมิโร่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ